ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลยูโร 2024 รอบแบ่งกลุ่มดีเวลส์พบกับโครเอเชีย ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 เวลา 01.45 น.ตรงด้วยกันนะครับสำหรับทัศนะบอลคู่นี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญสำหรับทั้ง 2 ทีมเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่ามีผลต่อการเข้ารอบไปเตะยูโร 2024 ในรอบสุดท้าย ซึ่งส่วนตัวมองว่าโครเอเชียผู้มาเยือนนั้นมีลุ้นเข้าวินมากกว่า ถ้าดูจากขุมกำลังและผลงานโดยรวมนะครับยิ่งวันนี้มีการปรับทัพให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีกด้วยความมั่นใจว่านัดนี้พร้อมเดินหน้าเข้าวินสุดๆเลยครับขณะที่เวลเจ้าบ้านฟอร์มพึ่งดีนะครับช่วงหลังนี้เองดูเหมือนว่าจะช้ำไปเพราะโปรแกรมที่เหลือเจอแต่ทีมหนักๆทั้งนั้นเลย จึงมองว่าแมตช์นี้ถ้าไม่ท็อปฟอร์มจริงๆ ยังไงก็รอดยากนะครับและผลสกอร์ที่อาจจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเวลเปิดบ้านพ่ายโครเอเชียด้วยสกอร์1-2 ฟันธงครับผมทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลยูโร 2024 กลุ่ม A รอบคัดเลือกนอร์เวย์พบกับสเปนในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 เวลา 01.45 น.ตรงด้วยกันนะครับสำหรับทัศนะบอลคู่นี้นะครับสเปนบุกมาต่อครึ่งลูกแต่ดูแล้วโอกาสเก็บชัยชนะมีน้อยนะครับแม้ว่าพวกเขาจะฟอร์มเฉียบเก็บชัยชนะและยิงยับมาตลอดในช่วงหลังนอร์เวย์เก่งไม่แพ้กันนะครับและยังลุ้นเข้ารอบอีกทั้งได้เปรียบเรื่องความเป็นเจ้าถิ่นบอลสูสีแถมแรงจูงใจทั้งคู่มีโอกาสออกเสมอสูงมากนะครับลองนอร์เวย์น่าจะดีกว่าและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือนอร์เวย์เปิดบ้านเสมอกับสเปนด้วยสกอร์1-1 ฟันธงครับผมและถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง onesteptep.com นะครับ